สวัสดีทุกคนนะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel UngUng Gaming นะ วิดีโอนี้ก็เป็นไกด์เป็นข้อมูลแนวทางปั้นตัวละคร 5 ดาว กาชาทั้ง 8 ตัวนะครับ ซึ่งก่อนที่จะคุยแนวทางการปั้น ผมขอพูดถึง 3 เรื่องที่มีคนถามบ่อย แล้วก็คิดว่าถ้าไม่พูดเนี่ย น่าจะต้องมีคนถามแน่ๆนะครับ เรื่องแรกก็คือค่าทำลายล้างนะครับ มันคืออะไร ก็คือว่าเวลาที่ตัวละครของเราเบรกศัตรูได้ มันจะมีการทำ damage 2 ส่วน ส่วนแรกก็คือที่เขียนว่าทำลายตรงนี้นะครับ แล้วก็ส่วนที่ 2 ก็คือเป็นสถานะผิดปกติที่ศัตรูจะโดนตามธาตุของตัวละคร อย่างในที่นี้ตัวละครเป็นธาตุไฟที่เบรกศัตรูก็จะติดเผาไหม้นะฮะ มันจะมี damage 2 ส่วนที่เกิดจากการเบรกศัตรู ซึ่งค่าทำลายล้างจะไปช่วยเพิ่ม damage ของ 2 ส่วนที่ว่า อย่างเช่นในที่นี้ค่าทำลายล้าง 0% นะครับ มี damage ทำลาย 2439 คราวนี้พอเราเพิ่มค่าทำลายเข้าไป damage มันก็จะเพิ่มขึ้นนะ ก็เป็นตามเปอร์เซ็นต์ที่เราเพิ่มไปเลยนะครับ ถ้าเราเพิ่มไป 100% damage ก็เป็น 2 เท่า ไอ้พวก damage เผาไหม้อะไรต่างๆ มันก็จะแรงขึ้นด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นไอเดียคร่าวๆของค่าทำลายล้างก็คือ มันจะทำงานต่อเมื่อตัวละครเบรกเท่านั้น ต่อให้คุณมีค่านี้เยอะแค่ไหน ถ้าตัวละครของคุณเบรกไม่ได้ มันก็ใช้ประโยชน์ไม่ได้นะ อันที่จริงแล้วค่านี้เนี่ย ถ้าเล่นดีๆ ปั้นดีๆ มันก็แรงนะครับ แต่ว่ามันอาจจะใช้ยากนิดนึง ซึ่งในวิดีโอนี้ผมจะไม่ได้โฟกัสที่ค่านี้เป็นหลักนะครับ เรื่องที่ 2 ก็คือความเร็วหรือ speed นะครับ มันทำงานยังไง ก็คือในเกมมันจะมีแถบด้านซ้ายบน ซึ่งในที่นี้คุณจะเห็นว่ามันมีตัวเลขอยู่ มันเป็นคล้ายๆเหมือนเวลานะ ก็คือเมื่อตัวเลขมันถึง0เมื่อไหร่ มันก็จะเข้า turn ตัวละครตัวนั้นนะครับ แล้ว speed มันทำงานยังไง ก็คือเราเอาความเร็วหรือ speed ของตัวละครเนี่ยไปหาร 10,000 เราจะได้เวลาที่ต้องรอ อย่างเช่นในที่นี้ ถ้าตัวละครมี speed 80 ก็คือต้องรอ 125 ถ้าเรามี 101 ก็รอ 101 ถ้าเรามี 200 ก็รอแค่ 50 เท่านั้น นั่นหมายความว่ายิ่งตัวละครมี speed เยอะ เขาก็จะยิ่งได้ turn บ่อยนะครับ อันนี้น่าจะไม่งงเนาะ คราวนี้สิ่งสำคัญก็คือว่ายิ่งตัวละครของเรามีความเร็วเยอะ ตัวประโยชน์ที่เราได้จากความเร็วแต่ละหน่วยที่เพิ่มขึ้นเนี่ย มันจะลดลง หมายความว่ายังไงก็คือว่าอย่างตรงนี้เรามีความเร็ว 80 นะครับ เรารอ 125 พอเราเพิ่มเป็น 100 จะกลายเป็นว่าเวลาที่เราต้องรอเนี่ย มันลดลง 20% นะฮะ อันนี้ก็คือประโยชน์ที่เราได้ 20% แล้วถ้าเราเพิ่มอีก 20 หน่วย จะกลายเป็นว่าประโยชน์ที่เราได้ มันจะได้แค่ 17% เท่านั้น เราเพิ่มไปอีก 20 ประโยชน์ที่ได้ก็จะเหลือแค่ 14 ก็จะเห็นว่าประโยชน์ที่เราได้เนี่ย มันจะลดลงเรื่อยๆ ถึงแม้ว่าเราจะเพิ่ม speed ไปครั้งละ 20 หน่วยเท่ากันก็ตาม เพราะฉะนั้นในเกมนี้ตัวละครที่มีความเร็วสูงมากอยู่แล้ว ยกตัวอย่างเช่น Seele เนี่ย เราอาจจะไม่ต้องการเพิ่มตัวความเร็วให้เขาเข้าไปอีก เพราะว่าประโยชน์ที่ได้มันจะน้อย แทนที่เราจะเพิ่มความเร็วเข้าไป เราอาจจะไปเพิ่มพลังโจมตีมากกว่า ในทางกลับกันตัวละครที่มีความเร็วน้อยนะฮะ การเพิ่ม speed เข้าไปจะมีประโยชน์มากๆนะครับ อันนี้ก็คือมาอธิบายการทำงานให้ฟัง แล้วก็ให้เข้าใจไอเดียว่าตัว speed น้อยควรเพิ่มความเร็ว ตัว speed เยอะอาจจะไม่ต้องเพิ่มก็ได้ไปเพิ่มค่าอื่นดีกว่า เรื่องสุดท้ายก็คือค่าฟื้นพลังงานนะครับ ก็คือ relic ชิ้นที่ 6 ที่เป็นเชือก ซึ่งผมจะแนะนำแทบทุกตัวให้ใส่อันนี้ เพราะว่าค่านี้เนี่ย มันไม่สามารถหาจาก orb รองของ relic ได้นะครับ มันหายาก แล้วก็ค่านี้มันดีมาก เพราะว่ามันจะช่วยทำให้เราใช้ไม้ตายได้บ่อยขึ้น ผมขอยกตัวอย่างเปรียบเทียบว่าถ้าเป็นตัวสาย damage นะ เราเทียบกับพลังโจมตี พลังโจมตีจะทำให้เราทำ damage ได้มากขึ้นก็จริง แต่ว่าตัวฟื้นพลังงานทำให้เราใช้ไม้ตายได้บ่อย มันก็เป็นการทำให้เราทำ damage ได้ต่อเนื่อง เป็นการเพิ่ม damage เหมือนกัน แล้วไม้ตายก็จะช่วยเบรกศัตรูได้ด้วย นั่นหมายความว่ามันมีประโยชน์มากกว่าแค่การทำ damage เพราะมันช่วยเบรกได้นะฮะ ก็สรุปก็คือค่าฟื้นพลังงานเนี่ยมันดีมากๆนะครับ แล้วผมก็จะแนะนำให้แทบทุกตัวใส่ค่านี้นะ คราวนี้เรามาเริ่มตัวแรกนะครับ นั่นก็คือตัวของ Seele ภาพรวม Seele เป็นตัวที่มี damage เป้าเดี่ยวแรง เวลาฆ่ามอนจะได้ turn แถม มี buff speed ให้ตัวเอง แล้วก็มี buff damage ให้ตัวเองด้วย ซึ่งเขาก็เป็นตัวละครที่มี speed พื้นฐานสูงที่สุดนะครับ นั่นก็คือ 115 เรามาเริ่มจาก light cone แนะนำนะครับ อันแรกก็เป็นประจำตัวนั่นแหละ ก็คือจะเพิ่มอัตราคริให้คนใส่ แล้วเวลาที่คนใส่มีความเร็วเกิน 100 เกินมาทุกๆ 10 หน่วยนะครับ จะทำให้การโจมตีปกติและ skill แรงขึ้น แล้วก็ไม้ตายจะมี damage คริแรงขึ้น สามารถซ้อนได้ 6 ครั้ง นั่นหมายความว่าถ้าคุณจะใช้ประโยชน์จาก light cone อันนี้ให้เต็มที่ คุณต้องมี speed 160 นะ ซึ่งถ้าทำได้ มันจะ buff อะไรต่างๆ ได้เยอะมากๆ คราวนี้ Seele เนี่ยเป็นตัวละครที่มี speed พื้นฐานสูงมาก แค่คุณกด skill ของเขา เขาจะมี speed ประมาณ 144 แล้ว นั่นหมายความว่าเขาต้องหาเพิ่มจาก orb รองแค่ประมาณ 16 หน่วย เขาก็สามารถใช้ประโยชน์จากอันนี้ได้เต็มที่ ก็เป็น light cone ประจำตัวดีที่สุดถ้าคุณมี ส่วนสายฟรีเราก็ใช้ของร้านเฮอร์ต้าได้ อันนี้ก็ให้อัตราคริเวลามอนเลือดต่ำกว่าครึ่งก็ได้อัตราคริเพิ่มไปอีก แถมเวลาฆ่ามอนได้ก็ได้พลังโจมตีเพิ่ม ซึ่งอันนี้ก็ถือว่าดีมากนะ แต่ผมยังมองว่าต่อให้ขัด 5 เนี่ย ก็ยังสู้ประจำตัวขัด 1 ไม่ได้นะครับ แต่สำหรับสายฟรีก็ใช้อันนี้ได้ยาวๆเลย ส่วนของ Yanqing มีเพิ่ม damage คริ 30% แล้วจะมีเพิ่มอัตราคริ 36% แต่ว่ามันจะเพิ่มแค่ 1 turn cooldown 3 turn เพราะฉะนั้นถ้าเราเฉลี่ยเนี่ย เราจะได้อัตราคริประมาณ 12% ถามว่าใช้โอเคไหมก็โอเค แต่ผมมองว่าถ้าคุณมีของเฮอร์ต้าขัดสูงๆเนี่ย ใช้ของเฮอร์ต้าดีกว่า ส่วน4ดาวแนะนำก็จะเป็นต้านเหิงนะครับ มีเพิ่มโจมตีแล้วก็เวลามีมอน 2 ตัวหรือน้อยกว่า ก็จะมีการเพิ่มอัตราคีให้ ซึ่งก็เป็นเงื่อนไขที่ไม่ได้ยากมาก อีกอันก็คือสู้ฉางนะฮะ waifu ผมเอง ก็เวลาเราโจมตีศัตรูตัวเดิมซ้ำๆเนี่ย damage ที่เราทำได้มันก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ ตอนได้ 5 ครั้งเลย ถ้าเจอพวกบอสอันนี้ก็ถือว่าเป็น choice ที่ดี ส่วน Battle Pass ผมเฉยๆนะ เพราะว่ามันให้อัตราคีซึ่งก็โอเค ส่วนเรื่องการลบ buff ของศัตรูเนี่ย มันแล้วแต่ศัตรูที่เจอมากกว่า อันนี้ถือว่าไม่ได้แย่ แต่ว่ามันค่อนข้างจะเฉพาะทาง ส่วนเซตแนะนำก็จะเป็นเซตควอนตัมนะครับ มีเพิ่ม damage ควอนตัมแล้วก็ไม่สน def ของมอนด้วย เซตนี้ถือว่าโกงมาก ในช่วงต้นคุณจะใช้เป็นเซต Musketeer เอาพลังโจมตีกับ speed ก่อนก็ได้ แล้วเซต2ชิ้นก็แนะนำเป็น Inert นะฮะ เพิ่มอัตราคีแล้วก็เพิ่ม damage ไม้ตายด้วย สำหรับค่าพลังหลักนะครับ ลำตัวก็แนะนำเป็นอัตราคีรองเท้าจะแนะนำเป็นโจมตี เพราะอย่างที่บอกไปว่า Seele เป็นตัวละครที่มี speed ในตัวเยอะมากอยู่แล้ว แถมยังมีเรื่อง turn แถม ซึ่งไอ้ turn แถมเนี่ยมันไม่ได้สน speed แต่มันสนว่าเราฆ่ามอนได้หรือเปล่า ซึ่งการที่เราใส่โจมตีเพิ่มเข้าไป เพื่อทำให้เรามีโอกาสในการฆ่ามอนเพื่อเอา turn แถมได้เพิ่มเนี่ย ผมมองว่าดีกว่านะครับ จะมีข้อยกเว้นว่าคุณมี Light Cone ประจำตัว แล้วคุณทำ speed ไม่ถึง 160 ถ้าแบบนั้นคุณจะใช้ก็ได้ แต่ถ้าเคสทั่วไปก็แนะนำเป็นโจมตีมากกว่า แล้วก็ตัวลูกแก้วแนะนำเป็นควอนตัม ส่วนตัวเชือกก็ฟื้นพลังงานนะฮะ ออฟรองก็จะเป็นตัว crit rate crit damage ตามด้วยโจมตี speed แล้วก็ตามด้วยต้านสถานะกับค่าทำลายล้าง ส่วนตัว combo เราก็จะมีเป็นตัว buff 3 ตัวโบเนีย ติงหยุน แอสตาโบเนียกับติงหยุนจะ combo ดีมาก ส่วนแอสตาก็ถือว่าพอเล่นได้ แล้วก็เปล่าที่สามารถเอามาลดพลังป้องกันของมอนได้ก็โอเคเช่นกัน มาต่อที่ Yanqing นะครับ ก็เป็นราชสังหารเหมือนกัน ภาพรวมของเขาก็เป็นตัวที่ damage เป้าเดี่ยวแรง แล้วก็ตอนกดไม้ตายจะมี buff อัตราคีได้รวมเป็น 80% เลยนะ แล้วก็มีความแรงคี70 อีก เพราะฉะนั้นเขาจะเป็นตัวละครที่ไม่ได้ต้องการตัวอัตราคีมาก แล้วก็ buff ของเขาเนี่ยเวลาโดนตีแล้วมันจะหาย เพราะฉะนั้นเวลาเราเล่นเขาหลักๆ เราจะป้องกันไม่ให้เขาโดน damage นะครับ แล้วก็เขาจะมี buff speed ตัวเองด้วยนิดนึงก็คือ 10% สำหรับ Light Cone ที่ดีที่สุดผมก็ยังให้เป็นของ Seele นะ เพราะว่า Yanqing เขาก็มี speed ในตัวถือว่าไม่ได้น้อย แล้วเราก็สามารถใส่รองเท้าเพิ่ม speed เข้าไป เพื่อทำให้เราใช้เซตนี้ได้ค่อนข้างดีนะครับ อาจจะถึง 160 ได้เลยซะด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นเซตนี้ก็เป็นอันดับ 1สำหรับ 5 ดาวสำหรับ Yanqing นะ แล้วประจำตัวก็ถือว่ารองลงมานะครับ ก็คือเราได้ damage คริแล้วก็ได้อัตราคริซึ่งตัว Yanqing เนี่ยจะเป็นตัวที่มี buff อัตราคริได้เยอะตอนกดไม้ตาย ซึ่งในตอนที่ยังไม่ได้กดเขาก็อาจจะมีสักประมาณ 30-40 นะ ซึ่งตัว Light Cone อันนี้ก็มาช่วยกลบจุดอ่อนในช่วง turn ที่ไม่ได้กดไม้ตายได้ ก็ถือว่าโอเค ส่วนของร้านเฮอร์ต้าจะให้อัตราคีเยอะ ซึ่งมันอาจจะเกินจำเป็น แต่ว่ามันก็มีให้พลังโจมตีด้วย ซึ่งผมมองว่าขัด 5 อันนี้กับตัวของ Yanqing ขัด 1 เนี่ย ถือว่าใกล้เคียงกัน ส่วน4ดาวแนะนำก็ใช้เป็นอันนี้ที่แลกจากร้านค้า Forgotten Hall ได้เลยนะครับ เพราะว่าให้ความเร็วแล้วก็เพิ่ม damage ซึ่งเป็นค่าพลังที่ Yanqing เขาต้องการใช้ได้ยาวๆนะดีมาก ในส่วนของเซตก็แนะนำเป็นเซตน้ำแข็งนะครับ มี damage น้ำแข็ง แล้วก็ buff ตัว crit damage ด้วยดีมาก ส่วนต้นเกมก็ใช้เป็น Musketeer ก็ได้ แล้วเซต2ชิ้น เราสามารถใช้เป็นเซต Inert นะ ก็คือเพิ่ม crit rate แล้วก็เพิ่ม damage ไม้ตายได้ด้วยนะครับ เซตนี้ถ้า balance ตัวอัตรา crit ดีๆเนี่ย ก็ถือว่าดีสุดเลย หรือจะใช้เป็นเซต Celestia เพื่อเอา crit damage ก็ได้เช่นกัน ถ้าพลังก็ลำตัวใช้เป็นโจมตีหรือ crit damage ก็ได้ทั้งคู่ รองเท้าจะเป็น speed หรือโจมตีก็ได้นะฮะ ผมคิดว่าถ้าคุณสามารถได้ speed สักประมาณ 130 โดยที่ไม่ต้องใส่ตัวรองเท้าเนี่ย ก็ใช้รองเท้าเป็นโจมตีก็ได้ แล้วตัวลูกแก้วเป็นน้ำแข็ง ส่วนเชือกก็เป็นฟื้นพลังงาน ถ้าพลังรองก็เน้นเป็น crit damage พลังโจมตีกับความเร็ว แล้วก็ตามด้วยค่าต้านสถานะ ตัว combo ก็มีตัว buff 3 ตัว แล้วก็มีเปล่ามาลดป้องกันมอน คราวนี้ตัวโล่ก็จะ combo ได้ เพราะว่า Yanqing เป็นตัวละครที่ถ้าโดนโจมตีแล้ว buff หาย ซึ่งวิธีป้องกันก็คือ 1 เราเอาตัวละครสายโล่เนี่ยมาล่อเป้ามอนให้มาตีพวกนี้แทน 2 ก็คือเราใส่โล่ให้เขา เพราะว่าถ้าเขาโดนตีแต่ว่ามีโล่กัน damage ทำให้เลือดเขาไม่ลดเนี่ย ตัว buff ของเขาก็จะไม่หายนะครับ เพราะฉะนั้น 3 ตัวนี้ก็ใช้ได้ แต่ว่าตัวที่ดูดีที่สุดจะเป็นตัวของ Gepard เพราะว่าเขามีล่อเป้า แล้วก็สามารถใส่โล่หนาๆให้ Yanqing ได้ด้วย ต่อที่มหาเทพโบเนียผู้ไปได้ทุกทีมนะครับ ภาพรวมก็คือเขามีไม้ตาย buff พลังโจมตีกับความแรงคิให้ทั้งทีม เขามี skill เร่ง turn ล้าง debuff แล้วก็ buff damage ให้เป้าหมายได้ มีการโจมตีปกติที่แบบเขาตีได้บ่อย ทำให้สร้างแต้ม skill ได้เยอะ แล้วการตีปกติก็ติดคีทุกดอกได้ด้วย แถมมี passive ที่ buff damage ให้ทีม 10% ฟรีๆเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นก็เป็นตัวที่เก่งมากไปได้ทุกทีม มาที่ Light Cone นะครับ ดีสุดก็ประจำตัวแน่นอน ก็คือให้ค่าฟื้นพลังงาน แล้วเวลาเราใช้ไม้ตายจะมีการฟื้นแต้ม skill 1 แต้ม โดยสามารถทำงานได้ 1 ครั้งต่อการใช้ไม้ตายทุกๆ 2 ครั้งนะ ซึ่งการฟื้นแต้ม skill ในเกมนี้มันดีมากๆ แถมยังมีเรื่องของการใช้ skill แล้ว buff damage ให้กับตัวละครที่เราเล็งให้นั่นแหละอีก 1 turn นะครับ เพราะฉะนั้นมันดีมากๆ ไม่ใช่ดีแบบแค่โบเนียนะ มันดีแบบว่าใช้กับสายนี้ได้ทุกตัวเลยนะครับ อันนี้โกงมากๆ ส่วนสีดาวแนะนำก็จะมี Battle Pass ซึ่งก็คือในแต่ละ turn มันจะมีการสุ่ม buff นะ มี buff เพิ่มโจมตี มี buff เพิ่ม damage คิแล้วก็มี buff ช่วยเรื่องฟื้นพลังงาน ซึ่งมันก็จะสุ่มไป แต่ว่าทั้ง 3 buff เนี่ยถือว่าดีหมดเลย แล้วมันก็ buff ทั้งทีมด้วยนะครับ เพราะฉะนั้น อันนี้ถือว่าเป็น Light Cone ที่ดีที่สุดอันนึงของใน Battle Pass นะครับ ดีมากๆ 4 ดาวรองลงมาก็จะเป็นอันนี้นะครับ ก็คือมีเพิ่มเอฟเฟกต์ทำลายล้าง ซึ่งอาจจะไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ แต่ว่าเวลาที่โบเนียเขาโจมตีจะมีการฟื้นพลังงาน ทำให้เขาใช้ไม้ตายได้บ่อยขึ้น ก็ถือว่าเป็น choice ที่โอเค สำหรับสายฟรีจริงๆก็จะมีอันนี้ที่แลกจากใน Forgotten Hall ได้ ซึ่งก็คือเวลาที่โบเนียใช้ skill มันก็จะ buff damage ให้กับตัวที่เราเลือกนั่นแหละ ซึ่งมันก็โอเค แต่ผมก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันดีอะไรมาก มาที่เซตแนะนำนะครับ จะมี 2 เซตก็คือใช้เป็นเซตลมก็ได้ ได้ damage ลมกับเวลากดไม้ตายแล้วมีการเร่ง turn ให้ตัวเอง หรือจะใช้เป็นเซต Musketeer ยาวๆก็ได้นะ คือเราได้พลังโจมตี เราได้ความเร็ว แล้วก็ damage การตีปกติ ซึ่งโบเนียเนี่ยหลักๆแล้วเราก็จะเอามาตีปกติเพื่อสร้างแต้ม skill ให้เพื่อนเรื่อยๆนะครับ มีกด skill บ้าง เพราะฉะนั้น 2 เซตนี้ผมมองว่าประโยชน์มันค่อนข้างจะใกล้เคียงกันเลยนะ ส่วนเซต2ชิ้นก็จะมีเซตที่ช่วยเรื่องการฟื้นพลังงาน หรือจะใช้เป็นเซตที่เพิ่มตัว crit damage ก็ได้ เพราะว่าไม้ตายของโบเนียเนี่ยมันจะมี buff crit damage ซึ่งมันจะขึ้นกับตัวค่า crit damage ของโบเนียด้วยนะครับ ยิ่งมีเยอะมันก็ยิ่ง buff แรง ผมมองว่า 2 อันนี้ก็ดีคนละแบบ อันนึงไม้ตายบ่อย อันนึง buff แรงขึ้น ส่วนค่าพลังหลักลำตัวก็จะเป็น crit damage นะ เพราะว่าโบเนียเนี่ยเขายิงติด crit ตลอดนะครับ ไม่จำเป็นต้องมี crit rate ส่วนรองเท้าก็เป็นความเร็ว จะได้สร้างแต้ม skill ให้ทีมได้เยอะๆ อันนี้สำคัญมาก แล้วก็ตัวลูกแก้วเนี่ย คุณจะเอาเป็น HP หรือ Defense เพื่อทำให้ตัวเขาถึกจะได้เล่นง่ายๆ หรือจะเอาเป็นโบนัสลมเพื่อเพิ่ม damage ให้ทีม อันนี้ก็แล้วแต่ แล้วก็ตัวเชือกก็เป็นฟื้นพลังงาน ส่วนค่าพลังรองก็จะเน้นที่ความเร็วตามด้วย crit damage แล้วก็เป็นพลังโจมตีกับต้านทานสถานะนะครับ ส่วนทีมก็อย่างที่บอกไป ไปได้ทุกทีมเล่นได้ทุกตัวนะฮะ ตัวต่อมาก็คือไปลู่นะครับ ลูกสาวผมเองน่ารักมาก ก็ไปลู่เป็นตัวละครที่ heal แรงที่สุดในเกมตอนนี้ มันมีอยู่แค่2ตัว <laughs> แล้วก็มีชุบชีวิตเพื่อนได้1รอบ ยกเว้นคุณมีดาว6นะฮะ เพิ่มเป็น2 แล้วก็มี buff ที่ช่วยลด damage ที่ทีมจะได้รับได้ ซึ่งก็ดีมาก แต่ว่าข้อเสียของเขาก็คือไม่มีล้าง debuff นะครับ คราวนี้ตัว Light Cone จะมีแนะนำ4อันนะฮะ 1ก็คือเป็น5ดาวประจำตัวน้อง อันนี้จะให้พลังชีวิต ซึ่งมันก็ทำให้น้อง heal แรงขึ้น แล้วก็มีเพิ่มปริมาณการรักษาก็ heal แรงขึ้นเช่นกัน แล้วมันจะมีเรื่องที่ว่าเวลาเรา heal ตัวละครเนี่ย มันจะมีการบันทึกเอาไว้ แล้วก็เวลาตัวละครโจมตีจะมีการทำ damage เพิ่ม แต่จากที่ผมได้ลองใช้เนี่ย ผมรู้สึกว่า damage ที่มันเพิ่มตรงนี้มันน้อยแบบน้อยมากๆ แทบไม่เห็นผลเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นอันนี้ให้เรามองว่ามันทำให้น้อง heal แรงขึ้นมากๆแล้วกัน ช่วยเรื่องการ heal ได้ดีที่สุด ส่วน 4 ดาวแนะนำก็จะมีอันนี้ ซึ่งเราสามารถแลกจากร้าน Forgotten Hall ได้ ก็คือว่าเมื่อเริ่ม turn ของคนใส่ จะสุ่มฟื้นพลังงาน 8 หน่วย ให้กับตัวละครฝั่งเรา 1 ตัวที่ไม่ใช่คนใส่ ที่มีพลังงานน้อยกว่า 50% นะครับ นั่นหมายความว่าชิ้นนี้เนี่ยมันไม่ได้ช่วยเรื่องการ heal เลยนะ แต่ว่ามันจะช่วยเพิ่ม damage ให้ทีมได้ เพราะว่ามันก็ฟื้นพลังงานไม้ตายให้เพื่อนนะครับ ส่วนอันนี้ก็ดีเช่นกัน ก็คือทำให้พลังงานไม้ตายฟื้นเร็วขึ้น แล้วก็ทำให้การ heal ของไม้ตายแรงขึ้นด้วย ซึ่งไปลู่เองก็หลักๆจะเน้นการ heal จากไม้ตายนะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณมีปัญหาเรื่องการ heal พอประมาณ ก็ใช้เป็นอันนี้มาช่วยได้ ส่วนอันที่ 4 จะช่วยเพิ่มการรักษา แล้วก็เวลาใช้ skill จะฟื้นพลังงานให้ฝ่ายตัวเองทั้งหมด ซึ่งอันนี้จะเหมาะกับในเคสที่คุณมีปัญหาเรื่องการ heal หนักมากๆ แล้วก็ต้องใช้ทั้งไม้ตายทั้ง skill เพื่อประคองทีมนะครับ โดยรวมแล้วคือมันดีหมดนะฮะ อันนี้เน้นการ heal pure ๆเลย ส่วนอันนี้จะเน้นเรื่องการเพิ่ม damage ให้ทีม อันนี้จะดีถ้าในทีมคุณมีปัญหาเรื่องการ heal นิดหน่อย ส่วนอันนี้จะดีถ้าในทีมคุณมีปัญหาเรื่องการ heal หนักมากๆ ต้องใช้ทั้งไม้ตายและ skill ดีหมดแต่ว่าดีคนละแบบ แต่ว่าถ้าให้แนะนำก็ใช้เป็นอันนี้ไปก็ได้ ส่วนเซตก็จะแนะนำเป็นเซตสาย heal นะครับ ก็มีเพิ่มการ heal แล้วก็ได้แต้ม skill ฟรี 1 แต้ม ส่วน 2 ชิ้นแนะนำเป็นเซตนี้ที่เพิ่มพลังชีวิตทำให้เรา heal แรงขึ้น แล้วก็มี buff พลังโจมตีให้ทั้งทีมด้วย ค่าพลังหลักก็ใช้เป็นค่าโบนัสการรักษา ความเร็ว พลังชีวิต แล้วก็ฟื้นพลังงาน ส่วนค่าพลังรองก็เน้นเป็นที่ความเร็ว HP แล้วก็ต้านทานสถานะนะครับ อธิบายนิดนึงว่าที่เน้นความเร็วก็เพราะว่าตัว sup ในเกมนี้ เราจะเน้นการตีธรรมดาเพื่อสร้างแต้ม skill ให้ทีม แล้วก็ยิ่งคุณมีความเร็วเยอะ คุณได้ turn บ่อยเนี่ย ตัวไม้ตายเองก็จะวนกลับมาเร็วขึ้นด้วยนะครับ เพราะฉะนั้น speed มีประโยชน์เยอะมากๆ ส่วนตัว combo ก็คือไปได้ทุกทีมที่คุณต้องการตัว heal นะ ต่อที่ลูกสาวอีกคนนะ นั่นก็คือน้องคาร่านะครับ คาร่าก็เป็นตัวที่เน้น damage หมู่ แต่ว่าต้องรอให้มอนโจมตีก่อน แล้วค่อยเคาน์เตอร์กลับ แล้วก็ใช้เป็นตัวแทงได้ แล้วมี passive ช่วยกันกับล้าง debuff ได้ด้วยนะครับ เป็นตัวกึ่ง tank กึ่ง damage และคนแนะนำก็ประจำตัวนะครับ ช่วยเพิ่มพลังโจมตี แล้วก็หลังจากคนใส่ฆ่าศัตรูหรือถูกโจมตี จะมีการฟื้นเลือด แล้วก็ buff damage ได้1 turn ด้วยนะ ก็ perfect กับตัวของคาร่านะครับ ถ้าคุณมีก็ใช้ได้เลย ส่วนสายฟรีเราก็ใช้เป็น5ดาวจากร้านเฮอร์ต้าก็ได้ อันนี้ก็จะช่วยเพิ่มพลังโจมตีได้เยอะนะครับ แล้วก็เวลาเบรกศัตรูจะมีการเพิ่ม damage ให้อีก ซึ่งอันที่จริงถ้าเราขัด 5 เนี่ย อันนี้จะแรงกว่าประจำตัวนะ แต่ประจำตัวจะมีเรื่องการ heal นะครับ ก็ถือว่าดีกันคนละแบบ ส่วน4ดาวก็จะมีเป็นของน้องฮุก อันนี้ก็คือเวลาเราโจมตีปกติหรือใช้ skill หรือใช้ไม้ตาย จะมีการ buff พลังโจมตี ซึ่งมันสามารถซ้อนได้ 3 ครั้งนะ ก็คือเราต้องโจมตีใช้ skill แล้วก็ไม้ตายในการต่อสู้ครั้งนั้นนะครับ อันนี้ก็ถือว่าแรงเป็นระดับต้นๆของ 4 ดาวเลย แล้วก็ใช้ง่ายด้วย ส่วน 4 ดาวฟรีอันนี้ก็ไม่แย่นะครับ มีเพิ่มพลังโจมตี แล้วก็ถ้าเราโจมตีศัตรูที่ติดเผาไหม้หรือเลือดไหล ซึ่งตัวเสียเลือดหรือเลือดไหลเนี่ยก็คือตัวน้องสามารถทำได้ด้วยการเบรกศัตรู ศัตรูก็จะโดน damage แรงขึ้นนะครับ ถือว่าเป็น choice ที่โอเคถ้าคุณไม่มีอันอื่นนะ ส่วน Battle Pass อันนี้ผมกลางๆ มีเพิ่มพลังโจมตี แล้วก็มี heal เวลาเราฆ่าศัตรูได้ ซึ่งอันนี้ damage ถือว่าไม่ได้แรงมาก แล้วเรื่องการ heal ก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณต้องการหรือเปล่า มาที่เซตก็แนะนำเป็นเซตกายภาพนะฮะ ได้ damage กายภาพ แล้วก็เพิ่มพลังโจมตีดีมากๆ แล้วตัว 2 ชิ้นก็เป็นเพิ่ม crit rate แล้วก็เพิ่ม damage counter ได้ ส่วนค่าพลังหลักลำตัวเป็น crit rate รองเท้าผมแนะนำเป็นโจมตีมากกว่า speed ทำไม คือถึงแม้ว่าน้องเนี่ยจะเป็นตัวละครที่มี speed น้อยก็จริง แต่ว่า damage หลักๆของน้องมันไม่ใช่การใช้ skill แต่มันเป็นการรอเคาน์เตอร์ ซึ่งต่อให้คุณมี speed เยอะเนี่ยจำนวนครั้งในการเคาน์เตอร์มันก็ไม่ได้เพิ่มนะครับ เพราะฉะนั้นผมมองว่าคุณเอาพลังโจมตีมาเพื่อให้การเคาน์เตอร์แต่ละครั้งมันแรงๆไปเลย ดูดีกว่า ส่วนลูกแก้วก็ใช้เป็นโบนัสกายภาพ แล้วก็เชือกเป็นฟื้นพลังงาน ส่วนออฟรองก็ใช้เป็น crit rate crit damage ตามด้วยโจมตีกับต้านสถานะ ต้านสถานะสำคัญนะ เพราะว่าถ้าเกิดตัวน้องโดนแช่โดนกักขังที่ขยับไม่ได้เนี่ย น้องก็จะเคาน์เตอร์ไม่ได้นะครับ จากนั้นก็ตามด้วยความเร็วกับทำลายล้าง ตัว combo สำคัญเลยก็จะเป็นตัวของมาร์ทเพราะว่าลูกของมาร์ทจะช่วยทำให้น้องมีโอกาสโดนโจมตีมากขึ้น แล้วก็ช่วยกัน damage ได้ด้วย ดีมากๆ ส่วน 3 ตัวนี้ก็เป็นตัว buff damage แล้วก็เปล่าเอามาลดป้องกันศัตรูได้ มาที่ฮิเมโกะ Never Let You Go นะครับ ภาพรวมก็เป็นตัวที่ damage หมู่แรง ไอเดียหลักๆก็เบรกศัตรู เก็บชาร์จ แล้วก็เรียกโดรนได้ มีทำให้มอนติดเผาไหม้ได้ แล้วก็มี buff crit rate ให้ตัวเอง 15% ด้วย และคนที่แนะนำที่สุดเป็นตัวของจิงหยวนนะครับ ไม่ใช่ของฮิเมโกะ ก็คืออันนี้จะให้ damage crit ซึ่งก็ดี แล้วก็เพิ่ม damage skill กับไม้ตายก็ดีเช่นกัน แล้วหลังจากคนใส่ใช้ skill หรือไม้ตายจะได้ buff ซึ่งทำให้การโจมตีต่อเนื่อง ซึ่งก็คือตัวของโดรนนั่นแหละทำ damage ได้แรงขึ้นอีกนะครับ เพราะฉะนั้นทุกอย่างมันโอเคกับฮิเมโกะนะฮะ ส่วน light cone ฮิเมโกะเองก็คือมีเพิ่มพลังโจมตีตามจำนวนศัตรูที่อยู่ในการต่อสู้ โดยสามารถซ้อนได้สูงสุด 5 ครั้ง ไอ้ตรงนี้แหละคือปัญหาก็คือถ้ามอนมันไม่เยอะ พลังโจมตีที่ได้เพิ่มมันก็ไม่เยอะนะครับ แล้วเมื่อคนใส่ทำลายจุดอ่อนศัตรูได้ จะมีการทำ damage เพิ่มขึ้น 1 turn ซึ่งเงื่อนไขในการทำลายจุดอ่อน มันก็ถือว่าไม่ได้ง่ายมาก คือถ้าเทียบกับตัวของจิงหยวนที่เงื่อนไขมันง่ายมากๆเนี่ย ตัวของฮิเมโกะมันเงื่อนไขวุ่นวายกว่า ใช้ยากกว่ามากๆเลย เพราะฉะนั้นถ้าจะให้เลือกเปิดให้ฮิเมโกะเนี่ย แนะนำเป็นของจิงหยวนมากกว่า ส่วน4ดาวที่ดีมากๆก็คือ Battle Pass ก็คือคนใส่จะได้โบนัส damage โดยคิดจากค่าพลังงานที่ต้องใช้ในการกดไม้ตาย ฮิเมโกะใช้ 120 คูณ 0.2 ก็หมายความว่าได้โบนัส damage 24% ซึ่งเป็นปริมาณที่เยอะ แล้วเงื่อนไขมันก็ง่ายก็แค่ใส่เฉยๆก็ได้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ถือว่าดีมาก ส่วนสายฟรีใช้เป็นปอมๆมันนี้ก็ได้แลกจากร้าน Forgotten Hall ก็ได้โบนัส damage เพิ่ม แล้วเวลาฆ่าศัตรูก็มี buff พลังโจมตีด้วย สามารถซ้อนได้ 3 ครั้งนะ ซึ่งเวลาเราฆ่าเนี่ย ตัว buff มันก็อยู่ตลอดนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้มีเงื่อนไขนิดนึง แต่ก็ถือว่าดีมาก มาที่เซตแนะนำก็เป็นเซตไฟนะ ได้ damage ไฟ แล้วก็ช่วยเพิ่ม damage skill ด้วย ส่วน 2 ชิ้นก็จะเป็นเซตนี้แหละ ไอเนิร์ดได้ตัว crit rate แล้วก็เพิ่ม damage ให้ไม้ตายกับโดรนได้ ค่าพลังหลักก็จะเป็นตัว crit rate รองเท้าก็เป็น speed ตรงนี้ก็เป็นตัวโบนัสไฟ แล้วก็เชือกเป็นฟื้นพลังงาน ค่าพลังรองก็เป็นตัว crit rate กับ crit damage ตามด้วยโจมตีกับ speed แล้วก็เป็นต้านสถานะกับทำลายล้าง ตัว combo ก็เหมือนเดิมนะฮะ มีตัว buff damage 3 ตัว แล้วก็มีตัวช่วยลดพลังป้องกัน ซึ่งในที่นี้แอตตาจะ combo กับฮิเมโกะค่อนข้างดี เพราะว่าเขาจะมี buff เพิ่มโบนัสไฟให้กับคนในทีมนะครับ ต่อจากเจ๊ก็มาที่ลุงเวลนะครับ บอกเลยว่าลุงภาคนี้เก่งมากเลยนะ เก่งจริงๆ ก็เวลเป็นตัวที่มี damage เป้าเดี่ยวแรง แต่ว่าก็ใช้ทำ damage เป็นหมู่ได้โอเคเหมือนกัน มีการ slow และ delay turn ศัตรูซึ่งมันดีมากๆ แล้วก็มี debuff ทำให้มอนโดน damage แรงขึ้น 12% ด้วยก็ดีอีกด้วยนะฮะ แล้วเป็นตัวจินภาพตัวเดียวในเกม เพราะฉะนั้นก็ยังไม่มีใครมาแทนเขาได้นะครับ ภาพรวมคือเก่งมากๆสำหรับเวลภาคนี้ และคนแนะนำก็ประจำตัวนะครับดีมากๆ ทำให้คนใส่สร้าง damage ใส่ศัตรูที่ติด debuff แรงขึ้น แล้วเมื่อคนใส่ใช้ skill อัตราการสร้างสถานะก็เพิ่ม พลังโจมตีก็เพิ่มนะครับ มัน perfect กับตัวของเวลมากๆ ส่วนสีดาวที่ผมชอบก็จะเป็นหัวแดงคนนี้นะครับ ก็คือเวลาเราโจมตีศัตรู มีโอกาสที่จะลดพลังป้องกันศัตรูลง ซึ่งมันจะเป็นการเพิ่ม damage ให้ทั้งทีมได้ ส่วนอันนี้เปล่าก็ดีเหมือนกัน ก็คือจะเพิ่ม damage ตามจำนวน debuff ที่ศัตรูมี ถ้าศัตรูมี debuff 3 อันก็เพิ่ม damage ได้ 36% เลย อันนี้จะเน้น damage ของตัวเวลโดยตรง ขณะที่หัวแดงเนี่ยจะเน้น damage ของทีม มันดีทั้งคู่แต่ดีคนละแบบนะครับ ส่วน Battle Pass อันนี้ผมยังไม่ชัวร์มากนัก คือตัวความสามารถมันเขียนว่าหลังจากคนใส่ใช้ skill หรือโจมตีก็จะมีการสร้าง damage ใส่ศัตรู1ตัว ซึ่ง skill ของ Welt เนี่ยทำ damage 3ครั้ง ผมยังไม่ชัวร์ว่าตัวสุ่มสร้าง damage มันจะทำงาน 3 ครั้งเลยหรือเปล่า ถ้ามันเป็นแบบนั้นจริง อันนี้ก็จะถือว่าดี แต่ผมคิดว่าน่าจะไม่นะ น่าจะครั้งเดียว ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นผมก็เฉยๆนะครับสำหรับ Battle Pass ส่วนตัว4ดาวฟรีจาก Forgotten Hall ไม่แนะนำเท่าไหร่นะครับ ก็คือมันเพิ่มเอฟเฟกต์ทำลายล้าง ซึ่งตัว Welt ก็ไม่ได้เน้นตรงนี้มาก แล้วจะมีการสร้าง damage เพิ่ม ถ้าศัตรูติดเป็นไฟฟ้าช็อตหรือลมเฉือน ซึ่ง Welt ทำตรงนี้เองไม่ได้ ต้องหาคนอื่นมา combo ให้ ก็ไม่ได้เหมาะมากเท่าไหร่สำหรับอันนี้ ต่อที่เซตนะครับ 4 ชิ้นก็จะแนะนำเป็นเซตจินภาพ มีเพิ่ม damage จินภาพ บวก crit rate แล้วก็ crit damage ด้วย 2 ชิ้นก็เป็นไอเนิร์ดเพิ่ม crit rate กับ damage ไม่ตาย ค่าพลังหลักก็จะเป็น crit rate speed โบนัสจินภาพ แล้วก็ฟื้นพลังงาน ส่วนค่าพลังรองก็จะเป็นตัว crit rate crit damage แล้วก็ตามด้วยพลังโจมตีกับ speed แล้วก็มีสร้างสถานะต้านสถานะกับทำลายล้างนะครับ ส่วนตัว combo ก็ถ้าไม่นับตัว support 4 ตัวนี้ ก็จะมีตัวของต้านเถิงที่พอจะ combo กันได้ ก็คือว่าทั้ง 2 ตัวนี้เนี่ยจะมี slow ทั้งคู่ แล้วก็มี mechanic เรื่องเวลามอนติด slow แล้วทำ damage ได้แรงขึ้น ก็ช่วยกัน slow ได้นะ เพราะว่า slow ของ 2 ตัวนี้จะซ้อนกันได้ทำให้มอนมันหนืดสุดๆไปเลยนะครับ ก็เล่นด้วยกันโอเค แต่ว่าก็ไม่ถึงขั้นว่าจำเป็นต้องเล่นด้วยกัน มาถึงตัวสุดท้ายก็คือ Gepard ภาพรวมก็คือมี ulti ใส่โล่ให้ทั้งทีม ซึ่งโล่ก็หนาด้วย มี skill ที่แช่มอนได้ มี passive ที่ช่วยล่อมอนให้มาตีนะฮะ ดีมากๆ แล้วก็มีตายแล้วเกิดใหม่ได้1รอบ หลายคนแนะนำก็จะมีผาดเล็กผาดใหญ่ อันนี้เป็นผาดใหญ่ก็คือเพิ่มพลังป้องกันนะครับ เพิ่มอัตราการสร้างสถานะก็คือทำให้แช่ได้ง่ายขึ้น เพิ่มโอกาสที่จะโดนโจมตีซึ่งสำคัญมากๆสำหรับตัวแท้ง และเวลาโดนโจมตีก็ได้ป้องกันเพิ่มไปอีก ก็ได้ครบทุกอย่างนะฮะสำหรับตัว Light Cone อันนี้ดีมากเลย ส่วนเวอร์ชั่นผาดเล็กนะฮะ ก็จะเพิ่มโอกาสในการโดนโจมตีซึ่งก็ดี แล้วก็ลด damage ที่ตัวเขาได้รับนะครับ โดยส่วนตัวผมก็แนะนำเป็น 2 อันนี้นะถ้าคุณมี เพราะว่าสำหรับตัวแท้งเนี่ย การล่อเป้าให้ศัตรูมาตีมันสำคัญมาก ส่วน 5 ดาวเฮอร์ต้าก็จะมีต้านสถานะ แล้วก็มีเรื่องใส่โล่ หรือว่าถ้าเรามีโล่ก็จะได้รับ damage น้อยลง โดยรวมแล้วก็คือทำให้ตัวของ Gepard เขาถึกขึ้น แต่ว่าไม่ได้ช่วยล่อให้ศัตรูมาตีนะครับ อันนี้ผมก็กลางๆ ผมไม่แนะนำให้คุณรีบแลกนะสำหรับอันนี้ 4 ดาวอีกอันที่ดีก็คือตัวของมาร์นะ ก็คือเพิ่มพลังป้องกัน แล้วก็ช่วยลด damage ที่ทั้งทีมจะได้รับลงได้ ถ้าเราเจอพวกมอนพวกบอสที่เน้น damage หมู่เนี่ย ก็อาจจะเปลี่ยนมาใช้อันนี้แทนก็ได้เหมือนกัน ส่วนของฟรีที่แลกจาก Forgotten Hall อันนี้ผมเฉยๆนะ มีลด damage ที่ฝ่ายเราได้รับ ซึ่งมันดีแหละ แต่ว่ามันได้แค่ 5 turn แล้วเวลาที่เราเริ่มสู้มันจะมีเรื่องการฟื้น HP ให้กับตัวละครทุกตัวด้วย ซึ่งจากที่ผมลองเวลาเราเจอศัตรูหลาย wave เนี่ย มันจะไม่ได้ฟื้นนะครับ คุณต้องสู้ให้จบก่อน แล้วก็ไปสู้รอบใหม่ มันถึงจะฟื้น HP ได้ ก็อาจจะมีประโยชน์ใน Forgotten Hall ที่เราเจอศัตรู 2 ชุด แต่โดยภาพรวมแล้วผมก็เฉยๆนะสำหรับอันนี้ มาที่เซตนะครับ แนะนำก็จะเป็นเซตนี้แหละ ก็คือเพิ่มพลังป้องกัน แล้วก็เพิ่มโล่ที่เขาใส่ให้ทีมได้ดีมากๆเลย หรือถ้าคุณเอาเขามาเป็นแท้งแล้วในทีมคุณไม่มีตัว heal นะ อาจจะใช้เป็นเซตนี้ซึ่งจะลด damage ที่เขาได้รับ แล้วก็สามารถรีเลือดกับพลังงานไม้ตายได้ ถ้าเขาเลือดต่ำกว่าครึ่งนะครับ อันนี้จะเฉพาะทางนิดนึง ส่วนเซต2ชิ้นก็จะมีเซตเบลบอกที่เพิ่มป้องกัน หรือเป็นเซตนี้ที่เพิ่มเลือดแล้วก็ buff โจมตีให้ทีมก็ได้ ถ้าพลังหลักก็จะเน้นเป็นป้องกัน รองเท้าก็เป็น speed นะ เอามาสร้างแต้ม skill ให้เพื่อน แล้วก็เขาจะได้เก็บพลังงานไม้ตายได้เร็วๆด้วย ตัวลูกแก้วก็เป็นป้องกัน แล้วก็เชือกเป็นพลังงานสำคัญมาก เพราะว่า Gepard ต้องกดไม้ตายเพื่อใส่โล่ ส่วนออฟรองก็จะเน้นเป็นป้องกัน speed ต้านสถานะ สร้างสถานะเพื่อให้ติดแช่แข็งบ่อยๆ แล้วก็ HP ให้เขาถึกนะครับ ตัว combo ได้ก็จะมีมาร์ทนะฮะ ก็คือให้มาร์ทเคาน์เตอร์ เพราะว่า Gepard ใส่โล่ให้ทั้งทีม กับตัว Yanqing ก็คือเอามาช่วยกันไม่ให้เขาโดน damage นั่นเอง โอเค ก็เป็นอันครบแล้วนะครับสำหรับแนวทางการปั้นตัว 5 ดาวทั้ง 8 ตัวจากตู้กาชานะ ก็เดี๋ยววิดีโอถัดไปผมน่าจะทำเป็นตัว 4 ดาวฟรี 9 ตัวนะครับ แล้วก็พวก 4 ดาวที่เป็นตัวกาชาก็อาจจะทำเพิ่มทีหลังนะ ยังไงถ้าชอบก็กดไลค์กดติดตามรอรับชมได้นะครับ วิดีโอนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะ แล้วก็ขอบคุณสปอนเซอร์ร้าน PowerPay ร้านรับเติมเกมสุดประหยัดปลอดภัยที่ผมเติมมาเป็นปี ไม่เคยมีปัญหาเรื่องแฮ็กเรื่อง refund นะครับ ใครอยากจะประหยัดเงินในการเติมเกมก็แนะนำร้านนี้เลยไว้ใจได้แน่นอน แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าครับผม สวัสดีครับ